สวัสดีครับผม ทักทายตอนเย็นครับ อันนี้กำลังทำ อะไหล่อยู่ครับ นี่ ตัวนี้เป็น ตัวขันสปริงนะครับ TMF สองจุดเจ็ด นิ้ว ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวต้องเอาไป กัดรูต่อครับ หมุนคล่องเลย ใหญ่ไหม สะใจเนาะ ได้ใช้แน่นอนปีนี้ แล้วก็นี่เลยกำลังทำลูกสูบอยู่ หน้าสองแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จครับ ไม่นาน หลังจากเสร็จก็ส่งไปชุบ hard anodize ต่อครับ เพื่อความแข็งแรง ตัวนี้ แล้วก็มีของเล่นด้วย อันนี้เป็น อะไหล่ฟ็อกครับ รอต่อคิวขึ้นเครื่องอยู่ ก็ จะเป็นของเล่นไว้เสริมเขี้ยวเล็บนิดนึงสำหรับฟ็อก สองจุดศูนย์ ก็รอดูนะครับ เป็นยังไง ไปละ บ๊ายบาย